สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่อง มหายุทธหยุดพิภพนะครับ ก็มาเจอกันใน เล่มที่ สิบแปด ในบทที่ สิบสี่ นะครับ
同飞身身向前，
ความเดิมจากตอนที่แล้วลินต้งของเราก็ปะทะกับสำนักเก้าอันธการนะ
转八风花去扑面而来的缠绕，
แล้วก็ กำลังจะจัดการผังเห่าไปแต่ก็โดน
借
คนแก่คนหนึ่งเข้ามาช่วยแล้วก็จะจัดการลินต้งแล้วนะทีนี้
山到海的微笑，
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
走来去九玄大陆幻影飘渺，手中握紧的剑。
เอ๊ะผมเพิ่งมาสังเกตนะ ไอ ผมเขียนผิดนี่หว่าผมเอาหอสวรรค์ลับแลเป็นผังเห่านะจริงๆมันต้องเป็นหลิวเซียงเสวียนนะเดี๋ยวเปลี่ยนให้คลิปหน้านะโอเคบทที่สิบสี่ ช่วยเหลือ ส่วนลึกของหุบเหวสายฟ้ามีลำแสงสีดำปะทุออกมาความประหลาดใจและตกตะลึงฉายบนใบหน้าของจอมยุทธมากมายเมื่อเห็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก่อนหน้าเมื่อสายตาของพวกเขาเบนไปยันเงาร่างแข็งทื่อที่อยู่ใต้แสงสีดำสีหน้าของพวกเขาก็ค่อยๆมืดครึ้มลงคลื่นที่แผ่ออกมาจากร่างนั้นทำให้พวกเขารู้สึกหวาดกลัวจนหัวหด บ้าละไอ้สิ่งนั้นมันคืออะไรน่ะทำไมถ้ำแห่งนี้ถึงแปลกประหลาดซะจริงใครกันที่สามารถชำระหุ่นเงาขึ้นมากมายขนาดนี้ตอนเบื่อๆได้งั้นเหรอ เอ๊ไอ้สิ่งนี้เหมือนจะรับมือได้ไม่ง่ายเลยนะเนี่ยใช่ใช่แข็งแกร่งกว่าซากมารก่อนหน้าซะอีก เอ๊พวกเราจะกลัวอะไรกันนักหนาเล่าตอนที่ซากมารทั้งกลุ่มลุกคือเรายังปราบได้เลยพวกเจ้าคิดว่าเก่งแค่ตัวเดียวจะสามารถพลิกสวรรค์ได้หรือไงกันเสียงกระซิบปะทุไปทั่วบริเวณอย่างรวดเร็วหลังจากชัยชนะเมื่อก่อนหน้าจอมยุทธที่นี่ก็ไม่รู้สึกหวาดกลัวเกินไปนักและพวกเขายังมีจำนวนมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดเมื่อได้ยินเสียงเหล่านี้หัวใจของหลินต้งก็ดิ่งลงโดยไม่รู้ตัวสายตาจับจ้องไปที่ร่างแข็งแกร่งภายในแสงสีดำมีคลื่นยี่มัวชั่วร้ายอย่างที่สุดมีหนำซ้ำยังกำจัดได้ยากกว่าซากมารสีเงินที่เขาเคยสู้ไปก่อนหน้านี้อีกด้วย นั่นคือยี่มัวใช่ไหมหลินต้งถามเสียงทุ้มในใจ ไม่ใช่ยี่มัวหรอกเหยียนตอบกลับพลางส่ายหน้า เขาเคยเป็นมนุษย์ตอนที่มีพลังชีวิตแต่พลังกัดกร่อนที่ได้รับจากไอยี่มัวหนักหนาเกินไปดูท่าแล้วยี่มัวที่โจมตีน่าจะอยู่ในระดับผู้บัญชาการเป็นอย่างน้อย ระดับผู้บัญชาการงั้นเหรอลินต้งพึมพำพร้อมกับม่านตาที่หดเกร็งยี่มัวระดับนี้เมื่อเทียบกับมนุษย์ก็คือจอมยุทธขุมพลังจ้วนหลุน เมื่อตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่พลังเขาเหมือนจะอยู่ในระดับสื่อเสวียนขั้นปลายและอยู่ห่างจากขุมพลังจ้วนหลุนเพียงก้าวเดียวแต่น่าเสียดายที่เขาตกอยู่ในกำมือของยี่มัวระดับผู้บัญชาการยิ่งกว่านั้นมันยังฝังผนึกปีศาจที่มีฤทธิ์กัดกร่อนบนร่างเขาอีกด้วยกักกันความรู้สึกนึกคิดเอาไว้และเปลี่ยนให้เขากลายเป็นเครื่องจักรสังหารอย่างสมบูรณ์เลย โหดร้ายจริงๆได้ยินคำอธิบายจากเหยียนหัวใจของหลินตงก็เต้นไม่เป็นระส่ำด้วยความหวาดกลัวยี่มัวชั่วร้ายยิ่งนักพวกมันไม่ปล่อยใครไว้แม้จะเอาชนะได้แล้วแต่กลับใช้วิธีการเหี้ยมเช่นนี้แทน หาโอกาสหนีจากที่นี่เถอะซากมารนี้น่าสะพรึงเกินไปแม้ว่าจะไม่ทรงพลังเช่นเดียวกับตอนมีชีวิตอยู่แต่ข้าเกรงว่าเขาจะมีพลังเทียบเท่าได้กับจอมยุทธขุมพลังสื่อเสวียนขั้นกลางแม้จะมีจอมยุทธมากมายที่นี่ก็ยังยากจะต่อกรได้เลยเหยียนเอ่ยเตือนลินต้งพยักหน้าเชิงตอบสำหรับตอนนี้แม้ว่าเขาจะงัดกลยุทธ์เป็นชุดก็สู้ได้พอฟัดพอเหวี่ยงกับจอมยุทธขุมพลังสื่อเสวียนขั้นต้นเท่านั้นหากซากมารที่อยู่ในซากมารที่อยู่ในขุมพลังสื่อเสวียนขั้นกลางสิ่งเดียวที่เขาทำได้ก็คือหนีไปตั้งแต่แรกเลยจะดีกว่าขณะที่หลินต้งกำลังสนทนากับเหยียนเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันเหล่าจอมยุทธจากสำนักเก้าอันธการกับหอสวรรค์ลับแลก็มองไปทางแสงสีดำที่ปรากฏออกมา สิ่งนี้แข็งแกร่งยิ่งนักทุกคนระวังตัวไว้มองเงาร่างแข็งทื่อที่เยื้องย่างออกจากแสงสีดำชายชราผมเทาเอ่ยด้วยเสียงต่ำนั่นมันตัวอะไรกันแน่ปาดคราบเลือดจากมุมปากผังเห่าเอ่ยถามพร้อมกับขมวดคิ้ว ข้าไม่แน่ใจแต่ไม่ได้มาอย่างเป็นมิตรแน่นอนชายชราผมเทาตามตอบพลางย่นคิ้วดูเหมือนเขาจะมีความรู้เรื่องยี่มัวนิดหน่อยในโลกยุคปัจจุบันมียี่มัวปรากฏให้เห็นน้อยยิ่งกว่าน้อย ตอนนี้จะทำยังไงกันดีข้าสัมผัสได้ถึงพลังสายฟ้าแข็งแกร่งในร่างนั้นถ้ามันเปลี่ยนเป็นแกนสายฟ้าข้าคิดว่าแค่ชิ้นเดียวก็เพียงพอจะสร้างพลังสายฟ้าขึ้นมาได้เท่ากับแกนสายฟ้าที่เรามีอยู่เลยพังเห่าสรุป ดูสถานการณ์เงียบๆไปก่อนถ้าสบโอกาสค่อยโจมตีชิงแกนสายฟ้ามาดวงตาของชายชราชุดเทาเป็นประกายสายตาเปลี่ยนเป็นร้อมรุ่มขณะจ้องมองซากมารเขาเองก็รู้สึกได้ถึงพลังสายฟ้ามหาศาลที่อยู่ในซากศพนั่นเช่นกัน แล้วไอ้เวรนั่นล่ะพังเห่าถามขณะเหลือบมองหลินต้งอย่างมาดหลาย ไม่ต้องใจร้อนตราบใดที่มันยังอยู่ในถ้ำนี้ก็ไม่มีวันหนีไปได้หรอกคงไม่สายที่จะคิดบัญชีกับมันหลังเรื่องนี้จบลงชายชราผมเทาตอบด้วยรอยยิ้ม ได้เราไม่ปล่อยให้ไอ้เวรนั่นหนีไปได้อย่างแน่นอนพังเห่าพยักหน้าเห็นด้วยเขาขบฟันอย่างไม่พอใจกดความขมขื่นและโกรธเกรี้ยวที่อัดแน่นเอาไว้เวลาเดียวกันทางฟากของหอสวรรค์ลับแลหลิวเซียงเสวียนกับพรรคพวกกำลังสนทนากันด้วยเสียงต่ำสำหรับประเด็นที่พวกเขาถกเถียงกันนั้นเห็นได้ชัดว่าเกี่ยวกับซากมารทรงพลังที่ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน ปัง เมื่อสายตาทุกคู่ที่ก้นทะเลสาบพุ่งตรงไปร่างแข็งทื่อก็เดินออกมาจากแสงสีดำและปรากฏตัวต่อหน้าสายตาใคร่รู้ของทุกคนที่นี่ตอนนี้ทุกคนเห็นร่างสีดำอย่างชัดเจนร่างนี้มีขนาดใหญ่กว่าคนปกติ สองถึงสาม เท่าเมื่อมองจากไกลๆก็ดูราวกับยักษ์ตัวย่อมๆร่างที่เคยเป็นสีเงินยวงกลับปกคลุมด้วยรอยประทับปีศาจสีดำน่าขนลุกเป็นอย่างยิ่งเส้นสายของลวดลายแผ่ขยายไปทั่วสะพางกายดูราวกับแมลงปีกดำนับไม่ถ้วนกำลังคลานยั้วเยี้ยอยู่บนล่างทำให้คนมองถึงกับขนลุกชัน ดวงตาสีดำสนิทไม่มีแววตาหรือประกายฉายออกมาให้เห็นเลยสักเสี้ยวเดียวดูราวกับคนที่ตายไปแล้วภายใต้สายตาจากรอบด้านเขาก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นสายตาที่อัดแน่นด้วยรัศมีสีดำชั่วร้ายกวาดมองทุกคนที่บริเวณนี้การจับจ้องนี้ทำเอาทุกคนรู้สึกหนาวสะท้านอย่างประหลาดจากก้นบึ้งของหัวใจทำให้ไม่มีใครกล้าขยับเขยื้อนไปชั่วขณะ จอมยุทธจำนวนมากลอยอยู่กลางอากาศจ้องมองร่างสีดำอย่างระหวาดระแวงทั้งสองฝ่ายเผชิญหน้ากันดูเหมือนจะไม่มีใครกล้าลงมือก่อนเลย เฮือกภายในบรรยากาศตึงเครียดบางคนถึงกับลอบกลืนน้ำลายเสียงแผ่วเบาที่เกิดขึ้นดังหนวกหูท่ามกลางความเงียบสงัดเมื่อเสียงดังขึ้นแววตาชั่วร้ายของจอมยุทธส่วนหนึ่งก็เริ่มเปล่งประกายออกมาเห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่กลัวจนหัวหดเพราะซากมารนี้ ลงมือกันเลยฉับพลันเสียงตะโกนก็ดังขึ้นบรรยากาศตึงเครียดสลายไปครู่ต่อมาร่างเงานับสิบก็พุ่งออกไปคลื่นหยวนไร้ขอบเขตเปลี่ยนเป็นเคล็ดวิชาเหี้ยมหาญคลุมฟ้าครอบดินพวกมันส่งเสียงครางโหยหวนพุ่งไปหาเงาร่างแสงสีดำนั้นฮึมการโจมตีสายฟ้าเหลวซัดอย่างรุนแรงที่ร่างสีดำตอนนี้สายฟ้าเหลวที่อยู่รอบร่างต่างแตกกระเจิงออกไป ซัดหล่นลงไปแล้วเมื่อเห็นสีหน้าก็เบิกบานฉายบนใบหน้าของคนจำนวนหนึ่งแต่ก่อนที่ความสุขจะคลี่กระจายพวกเขาก็เห็นร่างแสงสีดำค่อยๆเดินออกมารอยประทับปีศาจสีดำชั่วร้ายบนล่างทรงประกายเลือนลางไม่มีแม้กระทั่งรอยขีดข่วนสักรอยอยู่บนล่างการโจมตีร่วมกันของจอมยุทธนับสิบไม่สามารถสร้างความเสียหายได้เลย เป็นการป้องกันที่น่าสะพรึงจริงๆเมื่อเห็นเหตุการณ์นั้นความหวาดผวาและตกตะลึงก็เริ่มคืดคลานบนดวงตาของจอมยุทธบางคนขณะที่พวกเขาเริ่มรู้สึกไม่สบายใจขึ้นมาเบาบางซากมารตรงหน้าพวกเขานี้ท่าทางจะต่อกรได้ยากกว่าซากมารที่เขาเคยเจอมาก่อนหน้าซะอีกขณะที่หลายคนแอบตื่นตระหนกกับเหตุการณ์นี้คลื่นปีศาจก็ฉายแรงกล้าขึ้นในดวงตาดำมืดของร่างสีดำครู่ต่อมาเสียงร้องโหยหวนอย่างประหลาดก็บาดลึกออกมาจากปากวูบเสียงร้องดังออกมาร่างสีดำก็พุ่งไปข้างหน้าราวกับลำแสงร่างนั้นปรากฏตัวต่อหน้าจอมยุทธนับสิบที่ลงมือโจมตีแสงสีดำปะทุเจาะผ่านค่ายกลในพริบตาก่อนจะปรากฏที่เบื้องหลังพวกเขาปังปังปัง เมื่อร่างแสงสีดำโผล่มาด้านหลังของจอมยุทธร่างพวกเขาก็แข็งทื่ออึดใจหมอดเลือดก็ระเบิดบนร่างพร้อมกับแผลโชกเลือดขนาดเท่ากับปั้นปรากฏที่คอหอยไอปีศาจสีดำลอยวนบนรอบวนรอบบาดแผลนั้นก่อนจะแล่นเข้าร่างในพริบตาและกัดกร่อนวิญญาณอภิมนุษย์ข้างใน อากเสียงร้องชวนสังเวชดังขึ้นก่อนจะหยุดลงเมื่อศพจอมยุทธจำนวนหนึ่งร่วงหล่นลงก้นทะเลสาบ เมื่อมองจอมยุทธจำนวนหนึ่งถูกปลิบชีพในพริบตารอบด้านสูดลมหายใจเย็นลึกความตกตะลึงและความหวาดผวาฉายในดวงตาพวกเขาอย่างเข้มข้นคนเหล่านั้นคือจอมยุทธสามสิบคนที่มีขุมพลังเซิ่งเสวียนขั้นกลางเชียวนะหากร่วมมือกันแม้แต่จอมยุทธขุมพลังเซิ่งเสวียนขั้นปลายยังถูกบีบให้ล่าถอยแต่เบื้องหน้าสายตาคนเหล่านั้นกลับถูกแสงสีดำฆ่าในพริบตาเดียวนี่คือการสังหารหมู่ชัดๆตอนนี้ทุกคนเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วว่าพลังของร่างสีดำอยู่ตรงหน้าอยู่ในระดับที่น่าสะพรึงไม่น้อยเลย ฟู ใบหน้าอัดแน่นด้วยความตกตะลึงหลินต้งเก็บภาพเหตุการณ์เบื้องหน้าทั้งหมดผ่านสายตาก่อนจะถอนหายใจยาวโดยไม่รีรอรีบดึงมู่หลิงซานพุ่งขึ้นสู่ผิวทะเลสาบสายฟ้าที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาจะสามารถสู้ได้เลยแต่ขณะที่หลินต้งเหาะหนีไปกับมู่หลิงซานโดยไม่เหลียวหลังแสงสีดำก็สาดขึ้นในดวงตาร่างสีดำที่เพิ่งสังหารจอมยุทธจำนวนหนึ่งไปดวงตาที่เคยว่างเปล่าไร้สัญญาณชีพกลับมีเศษเสี้ยวความรู้สึกวูบหนึ่งฉายขึ้นอย่างไม่คาดคิด นั่น ตราประทับเทวลิขิตกลืนกิน เสียงแหบแห้งดังขึ้นจากปากของร่างแสงสีดำซา ทันใดนั้นเสียงแตกบางอย่างดังออกจากน้ำของทะเลสาบสายฟ้าสายฟ้าเหลวแตกกระจายพร้อมกับเสียงดังสนั่นหวั่นไหวจอมยุทธจำนวนมากเหาะเหินอยู่รอบทะเลสาบดูท่าแล้วเห็นได้ชัดว่าพวกเขากำลังจะพุ่งตัวลงไปพวกเขาก็รู้สึกประหลาดใจเมื่อเห็นหลินต้งกับมู่หลิงซานทะยานออกมาอย่างรวดเร็วแต่หลินต้งไม่สนใจใครเขามองทะเลสาบสายฟ้าเบื้องล่างด้วยแววตามืดครึ้มคลื่นพลังน่าสะพรึงปะทุออกมาจากเบื้องล่างหลังจากที่พวกเขาขึ้นมาได้ไม่นานดูท่าว่าการต่อสู้ดุเดือดจะเกิดขึ้นที่ก้นทะเลสาบซะแล้วกระนั้นหลินต้งก็ไม่คิดว่าจอมยุทธที่อยู่ก้นทะเลสาบจะสามารถทำอะไรซากมารที่มีขุมพลังสื่อเสวียงขั้นกลางได้แม้ว่าสำนักเก้าอันธการกับหอสวรรค์ลับแลจะมีจอมยุทธขุมพลังสื่อเสวียงขั้นต้นอยู่ด้วยก็ตาม พี่หลินต้งเราจะออกไปจริงๆเหรอดวงตากลมโตของมู่หลิงซานฉายแววเสียดายเมื่อมองทะเลสาบสายฟ้าและเอ่ยขึ้น ต่อให้เป็นสมบัติชั้นยอดคนเราสามารถชื่นชมได้ก็ต่อเมื่อมีชีวิตเท่านั้นนะหลินต้งดีดหน้าผากมู่หลิงซานและเอ่ยขึ้นสิ่งนั้นทรงพลังมากถ้ามันบ้าคลั่งขึ้นมาจอมยุทธพวกนั้นจะสูญเสียอย่างน่าสังเวชแม้จะเอาชนะได้ในตอนท้ายทำไมเราต้องไปเกี่ยวข้องด้วยล่ะ ก็ได้มู่หลิงซานจือปากเอ่ยพึมพำพลางพยักหน้ารับเมื่อได้ยินนางรู้ดีว่าจากความรอบคอบของหลินต้งแล้วเขาไม่ยอมรับความเสี่ยงใหญ่ขนาดนี้แน่ ก่อนอื่นเรา ดวงตาของหลินต้งกวาดมองไปรอบๆขณะที่กำลังจะพามู่หลิงซานหนีจู่ๆแววตาก็แข็งกร้าวขึ้นคลื่นยักษ์สูงหมื่นศอกนับไม่ถ้วนโถมขึ้นจากทะเลสาบเบื้องล่างเสียงดังก้องระเบิดพร้อมกับคลื่นผันผวนป่าเถื่อนและรุนแรงกวาดออกมาคลื่นยักษ์ดันตัวสูงขึ้นฟ้าก่อนจะตกลงมาโครมใหญ่ราวกับว่าพื้นที่ทะเลสาบสายฟ้าในรัศมีแสนศอกกำลังถูกปกคลุมไปด้วยม่านฝนสายฟ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฉับพลันทำให้เราจอมยุทธที่วางแผนกระโจนลงไปในทะเลสาบอึ้งกิ้งกี่จากนั้นพวกเขาก็เห็นคนจำนวนมากกระเด็นออกจากสายฟ้าที่พุ่งมาอย่างอนาถในที่สุดร่างก็ร่วงกระแทกริมทะเลสาบอย่างหนักหน่วงแต่ละคนพ่นเลือดออกมากบปากรอบทะเลสาบเกิดความชุลมุนจอมยุทธบางคนที่ยังไม่ได้ลงไปในก้นทะเลสาบสายฟ้ามองภาพตรงหน้ายังเม่อลอยพวกเขาไม่รู้เลยว่าทำไมคนที่ลงไปก่อนถึงหนีออกจากทะเลสาบกันพัลวัน รีบหนีแล้วจอมยุทธที่ร่างกระแทกพื้นด้วยสภาพดูไม่จืดมองคลื่นยักษ์ในทะเลสาบด้วยแววตาหวาดผวาพร้อมกับร้องเสียงแหลมปัง ทะเลสาบสายฟ้าระเบิดออกจากกันเมื่อเสียงแผดร้องดังขึ้นขณะที่คลื่นสูงแสนศอกดังตัวขึ้นมามีร่างแข็งทื่อสีดำยืนอยู่อย่างเฉยเมยบนยอดคลื่นรัศมีสีดำชั่วร้ายลอยอวนรอบร่างนั้นแม้แต่ท้องฟ้ายังมืดมนลง นนั่นมันอะไรนะทรงพลังเหลือเกินสายตารอบทะเลสาบฉายแววตกตะลึงเมื่อมองร่างแสงสีดำที่ยืนอยู่บนยอดคลื่นเสียงร้องอย่างประหลาดใจดังขึ้นอย่างรวดเร็วสีหน้าของหลินต้งมืดครึ้มเมื่อมองภาพนี้ซากมารตัวนี้ทรงพลังยิ่งนักกระทั่งจอมยุทธจำนวนมากยังไม่สามารถต้านทานได้ดูเหมือนว่าการต่อสู้ไม่ใช่หนทางที่ถูกต้องแล้วพอคิดถึงจุดนี้หลินต้งก็เหลือบมองไปยังบริเวณใกล้เคียงที่คนสำนักเก้าอันธการกลับหอสวรรค์ลับแลพุ่งตัวออกมาทุกคนมีสีหน้ามืดครึ้มลงขณะจดจ้องร่างแสงสีดำที่ยืนอยู่บนคลื่นดูเหมือนพวกเขาจะรับรู้แล้วแล้วว่าสถานการณ์ตรงหน้านั้นตึงมือเกินกว่าจะรับได้ เราจะทำยังไงกันดีสีหน้าของผังเห่าดูมืดมนกับภาพนี้พวกเขาโจมตีไปก่อนแต่จบลงด้วยการบาดเจ็บล้มตายหากไม่ใช่เพราะผู้อาวุโสผมเทาเข้ามาขัดขวางก็ดูเหมือนพวกเขาจะได้รับการสูญเสียใหญ่หลวงแน่ ความแข็งแกร่งของซากมารตัวนี้อยู่ในขุมพลังสื่อเสวียนขั้นกลางไปแล้วชายชราผมเทามองซากมารด้วยสีหน้ามืดครึ้มขณะเอ่ย สื่อเสวียนขั้นกลางเหรอผังเห่าขมวดคิ้วกำมือแน่นและกัดกรามกรอดแล้วพูดว่า ก็ก็ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้นี่ถ้าเราทุ่มสู้กับมัน เรายังเข้าไม่ถึงจุดที่ลึกที่สุดของถ้ำเลยไม่เกิดประโยชน์อะไรหากใช้ทุกอย่างที่นี่ชายชราผมเทาส่ายหน้าพลางเอ่ย แม้ว่าแกนสายฟ้าที่กลั่นจากล่างนั่นจะทรงประสิทธิภาพที่สุดแต่มูลค่าก็เทียบไม่ได้กับสมบัติที่อยู่ลึกในถ้ำดังนั้นเราไม่ควรปะทะกับมันที่นี่ร่องรอยไม่เต็มใจว้าผ่านดวงตาของผังเห่าเมื่อได้ยินแต่เขาเป็นคนหัวแหลมและรู้ดีว่าสิ่งที่ผู้โสกล่าวนั้นถูกต้องหลังจากครุ่นคิดครู่หนึ่งก็พยักหน้าในที่สุด งั้นไปเถอะสีหน้าผ่อนคลายกระจายบนใบหน้าเหล่าจอมยุทธหลายคนจากสำนักเก้าอันธการรอบกายเมื่อได้ยินคำสั่งของผังเห่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดที่ไม่ต้องประมือกับตัวปัญหาในสถานที่แห่งนี้ สำนักเก้าอันธการถอยไปแล้วหลินต้องพุ่งความสนใจไปที่การเคลื่อนไหวของสำนักเก้าอันธการเขารู้จุดประสงค์ได้หลังจากเห็นท่าทีคนเหล่านี้ไม่กล้าปะทะซึ่งหน้ากับซากมารเหมือนกัน แล้วหอสวรรค์ลับแลวางแผนจะไปด้วยเลยไหมนะขณะที่สำนักเก้าอันธการส่งสัญญาณจะถอยหลินตงก็พบว่าจอมยุทธจากหอสวรรค์ลับแลที่อยู่ใกล้ๆก็แสดงสัญญาณเช่นเดียวกันชัดว่าพวกเขามีบทสรุปในใจเหมือนกัน งั้นเราก็ควรจะหนีด้วยหลินต้งตัดสินใจฉับไวกับสถานการณ์นี้โดยไม่รีรอให้สำนักเก้าอันธการกับหอสวรรค์ลับแลได้หนีไปก่อนเขาออกตัวนำมู่หลิงซานพุ่งตรงไปยังจุดลึกที่สุดของถ้ำอย่างรวดเร็วเปรี้ยงแต่ไอปีศาจรอบร่างสีดำเหนือทะเลสาบสายฟ้ากลับพวยพุ่งขึ้นทันทีที่หลินต้งกำลังจะหนีละลอกคลื่นปรากฏในดวงตาไร้ซึ่งอารมณ์ดวงตาสีดำจ้องตรงไปยังทิศที่หลินต้งมุ่งหน้าไป ทุกคนร่วมมือกันฆ่ามันหากพลังสายฟ้าในร่างมันก่อตัวเป็นแกนสายฟ้าจะต้องเป็นสมบัติล้ำค่ามากแน่ๆเลยจอมยุทธมากมายมารวมตัวกันรอบทะเลสาบอย่างหนาแน่นขึ้นเกิดเสียงตะโกนดังลั่นซึ่งน้ำเสียงอัดแน่นด้วยความระโมบโลภมากใช่ใช่ใช่เรามีจำนวนมากกว่าไม่ต้องไปกลัวมันหรอก ลุยเลย เสียงตะโกนดังขึ้นทีละเสียงละเสียง แสงสว่างนับร้อยเริ่มพรั่งพรูออกมา การโจมตีทรงพลังและปกคลุมร่างแสงสีดำราวกับพายุ ลินต้งส่ายหน้าเมื่อได้ยินเสียงการต่อสู้เบื้องหลังขณะที่ความเร็วของเขาเร่งขึ้นไปอีก จังหวะที่กำลังจะหายไปทางเส้นขอบฟ้า เขาก็สัมผัสได้ถึงคลื่นพลังน่ากลัวตามมาข้างหลัง จากนั้นเสียงร้องโหยหวนน่าสมเพชก็ดังก้องฟ้า แต่ละเสียงอัดแน่นด้วยความหวาดผวาสุดขีด ชัดว่าร่างแสงสีดำวาดลวดลายกวาดล้างอีกครั้งแล้ว โง่ทั้งฝูงเลย ลินต้องสบถเงียบๆอยู่ในใจ ร่างเคลื่อนที่และเพิ่มความเร็วขึ้นอีกครั้ง เพื่อหลบหนีสถานการณ์วุ่นวายนี้ไปอย่างรวดเร็ว ลินต้ง มันกำลังไล่ตามเจ้ามา ทว่าเสียงของเหยียนกลับโผงขึ้น ขณะที่หลินต้งกำลังใจชื้นกับการตัดสินใจหนีออกมา นี่ทำให้ใบหน้าเขาเปลี่ยนเป็นซีดเผือก จากนั้นก็หันกลับไปและเห็นว่าแสงสีดำพุ่งตัดท้องฟ้าระยะไกล ที่ด้านหลังเร่งความเร็วตรงมาทางเขาด้วยอัตราเร็วที่ปานสายฟ้า แย่แล้ว หลินต้งมีสีหน้าน่าเกลียดเมื่อเห็นแสงสีดำพุ่งตรงมาหา เขารู้ดีว่าเหตุผลที่มันมาน่าจะเกี่ยวข้องกับตราประทับเทวลิขิตกลืนกินแน่ๆ รีบหนีกันเร็ว หลินต้งรนไปหมด เขาเร่งมู่หลิงซานพร้อมกับเพิ่มความเร็วจนถึงขีดสุด พริบตาก็หายไปในเส้นขอบฟ้า รอบทะเลสาบสายฟ้า มองเห็นแต่ความเละเทะ เลือดสดและซากศพลอยเกลื่อนทะเลสาบ ทำให้สีของทะเลเข้มข้นมากกว่าเดิม เหล่าจอมยุทธที่มีชีวิตรอดมองออกไปในทิศทางที่ร่างแสงสีดำพุ่งตรงไปด้วยสีหน้าหวาดกลัว ไม่มีใครเลยที่กล้าไล่ตามมันไป ซากนั่นเหมือนจะไล่ตามหลินต้งไป ชายชราผมเทาทอดสายตาออกไปไกลก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงประหลาดใจ ผังเห่าชะงักเมื่อได้ยิน จากนั้นความยินดีก็แล่นลิ้วขึ้นในดวงตาพร้อมกับเสียงหัวเราะสาแก่ใจ ฮะ โชคร้ายซะจริง แต่ก็ดีแล้วล่ะ ให้ซากมารนั่นมันจัดการตัวแก้ปัญหา ตัวปัญหาของเราไปได้เยอะเลย เราไปกันเถอะ เขาโบกมือเมื่อเอ่ยขึ้น จากนั้นก็นำคนจากสำนักเก้าอันธการมุ่งหน้าไปจุดที่ลึกที่สุดของถ้ำจากอีกทางนึงอย่างรวดเร็ว จอมยุทธคนอื่นๆก็ติดตามพวกเขาไปเมื่อเห็น แต่ไม่มีใครกล้ามีความคิดอุตริกซากมารอย่างที่เคยมีในตอนแรกเลย พวกเขารู้แล้วว่าสิ่งนี้รับมือยากเกินไป จะยังไงชีวิตก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุดอยู่ดี ฟิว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 รำแสงสองสายพุ่งด้วยความเร็วปานสายฟ้าแลบ ความเร็วสูงนี้สร้างคลื่นเสียงระเบิดต่ำกระแทกออกมา สีหน้าของหลินต้งมืดครึ้ม ความเร็วของเขาอยู่ในจุดขีดสุดแล้ว เขายังรู้สึกได้ว่าร่างแสงสีดำเบื้องหลังยังคงไล่ตามมาติดๆ เห็นได้ชัดว่ามันเร็วกว่าพวกเขาเสียอีก พี่หลินต้งระวัง มู่หลิงซางร้องลั่นขณะที่หลินต้งกำลังคิดหาวิธีหลบหนี เขาเงยหน้าขึ้นเห็นว่ามิติตรงหน้าบิดเบี้ยว ร่างแข็งแรงสาดขึ้นปีศาจชั่วร้ายออกมาปรากฏอยู่ตรงจุดนั้นอย่างน่าประหลาด หลิงซานหนีไปก่อนถ้าเห็นท่าไม่ดีนะ หลินต้งมองซากมารที่ปรากฏตรงหน้า หัวใจดิ่งลงและเอ่ยขึ้นช้าๆ มู่หลิงซานกัดริมฝีปากมือเล็กกำฝาโลงต่อชะตาไว้แน่น พร้อมกับแสงสีน้ำเงินที่วูบวาบในดวงตากลมโตอย่างรวดเร็ว พร้อมสู้ยิบตา ลินต้องสูดลมหายใจลึก ดวงตาค่อยๆเปลี่ยนเป็นเยือกเย็นและคมกริบราวกับใบมีด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องยากในการรับมือมากแค่ไหน ก็ยากที่คนอย่างลินต้องจะยอมแพ้ง่ายๆ ร่างแสงสีดำยืนอยู่กลางอากาศ ดวงตาจดจ้องลินต้ง ครู่ต่อมาความผันผวนก็พร่าในดวงตาไร้แสง ซากนั้นเริ่มสั่นเทิมราวกับกำลังดิ้นรนหลบอะไร จากนั้นค่อยๆยื่นมือมาหา เสียงแหบพร่าสั่นเครือดังออกจากปาก กกืนกิน ตราประทับเทวลิขิต ช่วย ช่วยข้าด้วย เสียงแหบพร่าดังออกจากปากร่างแสงสีดำที่กำลังตัวสั่น เมื่อได้ยินดังนั้นลินต้งก็ผงะ ก่อนที่ความอัศจรรย์ใจจะฉายอยู่บนใบหน้า ตอนนี้ประกายคมกล้าในดวงตาเขาอ่อนลงทีละน้อย สติสัมปชัญญะยังไม่หายไปงั้นเหรอ ลินต้งจ้องมองร่างแสงสีดำที่อยู่ในไอยี่มัวหลังจากลังเลครู่หนึ่งก็ถามออกไป ร่างมนุษย์สีดำยืนอยู่กลางอากาศขณะที่ประกายแสงฉายอยู่ในดวงตาสีดำ ลินต้งเห็นว่าภายในนั้นเกิดการดิ้นรนอย่างบ้าคลั่ง ชัดว่าฝ่ายแรกกำลังต่อสู้กับไอยี่มัวในร่าง ทำให้เขาตื่นขึ้นจากอาการเครื่องจักรสังหารมาได้บ้าง ชช่วยข้าดูด้วย เสียงแหบพร่าเต็มไปด้วยการอ้อนวอนดังขึ้นจากร่างแสงสีดำอีกครั้ง เหยียนเกิดอะไรขึ้นเหรอ ทำไมถึงยังรู้สึกตัวอยู่บางส่วนล่ะ ลินต้องรีบถามในใจ ในอดีตเขาเคยพบกับซากมารที่อยู่ที่ถูกไอยี่มัวกรัดกร่อน แต่ทุกตัวกลายเป็นหุ่นเงาสังหารโดยไม่มีข้อยกเว้น ไม่มีอะไรที่สามารถรักษาจิตใจไว้ได้เมื่อถูกไอยี่มัวกรัดกร่อนไปแล้ว เนื่องจากพลังงานสายฟ้าไหลผ่านเข้าไปในร่างเขาหลายพันปีที่ก้นทะเลสาบแห่งนี้ คลื่นยี่มัวในร่างจึงถูกสกัดไว้บางส่วน นอกจากนี้ยี่มัวที่ฆ่าเขาจงใจปิดผนึกความรู้สึกนึกคิดเอาไว้ บางทีเศษเสี้ยวสติได้พบกับสถิตที่ความสมดุลระหว่างพลังงานสายฟ้ากับคลื่นยี่มัว จึงป้องกันไม่ให้เขาเข้าสู่สภาวะเครื่องจักรสังหารอย่างไร้เหตุผลไง เหยียนตอบ งั้นข้าจะช่วยเขาได้ไงล่ะ ลินต้องพึมพำ เขาสัมผัสตราประทับเทวลิขิตกลืนกินในร่างเจ้าได้ เจ้าควรจะรู้ว่าคลื่นยี่มัวร้ายกาจและน่ากลัวมาก พลังงานปกติไม่สามารถขจัดออกได้ มีเพียงตราประทับเทวลิขิตทั้งแปดชิ้น รวมถึงสมบัติล้ำค่าสุดยอดเท่านั้น ถึงจะมีพลังเช่นนี้ เขาต้องการให้เจ้าช่วยลบคลื่นยี่มัวในร่างให้ พอได้ยินหลินต้งก็รู้ว่าปัญหาโหดหินทับบนตัวเขาอีกแล้ว เขารู้ว่าหินสืบทอดและตาประทับเทวลิขิตมีความสามารถในการลบล้างคลื่นยี่มัว แต่คลื่นพลังที่อยู่ในร่างคนตรงหน้าผิดธรรมชาติอย่างเห็นได้ชัด ดังนั้นคงจะเป็นเรื่องยุ่งยากแม้กระทั่งเขา ถ้าคลื่นยี่มัวสบโอกาสแทรกซึมเข้าไปในร่างเขาได้ นั่นคงเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวของจริง แต่สถานการณ์นี้หากเขาปฏิเสธ ก็ไม่มีอะไรรับประกันได้ว่าซากมารนี้จะไม่คลุ้มคลั่งอีก ถึงเวลานั้นเขาก็จะเผชิญหน้ากับซากมารขุมพลังสื่อเสวียนขั้นกลางที่ไร้ความผิดชอบชั่วดี แต่รู้จักแต่ข้าแค่นั้น ลินต้งก็จะยิ่งปวดหัวไปทั้งกะโหลก น่าปวดหัวจริงๆ ลินต้งหัวเราะขมขื่น เห็นชัดว่าเขาไม่คิดเลยว่าเหตุการณ์จะบานปลายมาถึงขั้นนี้ จอมยุทธซากมารคนนี้กำลังขอให้เขาช่วยเหลืออย่างคาดไม่ถึง ยิ่งกว่านั้นดูเหมือนจะไม่มีทางเลือกอื่น ซึ่งถ้าไม่ทำแล้วล่ะก็ คลื่นยี่หมูในร่างของเขามีพลังมากจริงๆถึงเจ้าต้องการจะกำจัดออกข้าคาดว่าเจ้าจะต้องใช้วัตถุเทพถึงสามชิ้นเหยียนเอ่ย สามวัตถุเทพงั้นเหรอดวงตาหลินต้งกระตุกเขารู้ดีว่าเหยียนกำลังพูดถึงหินสืบทอดตราประทับเทวลิขิตกลืนกินและค่ายกลเคลื่อนพิภพนี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เขาต้องงัดความลับที่ซ่อนไว้มิดชิดในร่างออกมาใช้ทั้งหมด โปรดช่วยข้าให้เป็นอิสระ ขณะที่แววตาของหลินต้งวูบไหวซากมารก็เริ่มตัวสั่นเทิ้มอย่างรุนแรงมากขึ้นคลื่นพลังเบาบางแร่นเปี้ยในดวงตาสีดำคำวิงวอนเข้มข้นปรากฏในคำพูดพอคิดถึงเรื่องนี้การถูกผนึกเป็นร้อยพันปีย่อมได้รับความทนทุกข์ทรมานอย่างน่ากลัวที่สุดในโลกเศษเสี้ยวจิตใจใต้สำนึกได้แต่มองร่างของตนค่อยๆถูกกลัดกร่อนอย่างช้าๆก่อนจะกลายเป็นซากมารไร้หัวใจความอับจนปัญญาและโศกเศร้านำมาซึ่งความสิ้นหวังอย่างที่สุดครั้นเห็นแววทุกข์ระทมไม่รู้จบหลั่งไหลออกมาจากดวงตาของซากมารมือที่กำแน่นของลินต้งก็คลายลงในที่สุดเขาก็ระบายลมหายใจเขาตอบพลางพยักหน้า ก็ได้ข้าจะพยายามอย่างดีที่สุดเลยแม้เขาจะรู้ว่าเรื่องนี้ต้องเสี่ยงต่อตัวเองแต่เขาก็รู้ดีว่าตอนนี้ไม่อยู่ในฐานะปฏิเสธได้อีกต่อไป ขอบใจเมื่อได้ยินคำตอบของหลินต้งความซาบซึ้งใจก็ปะทุในดวงตาของซากมารหลิงซานคุ้มกันข้าด้วยอย่าให้ใครมารบกวนข้าหลินต้งหันหน้าไปพูดกับมู่หลิงซานอืมมู่หลิงซานพยักหน้าแข็งขันมือเล็กทั้งคู่กำฝาโลงต่อชะตาในอ้อมอกไว้แน่นพอเห็นหลินต้งก็โบกแขนเสื้อเรียกหม้อกันเผาฟ้าออกมาก่อนจะเดินไปหาซากมารตรงหน้าเขา ตามข้าเข้าไปในหม้อข้าจะพยายามช่วยขจัดไอยี่มัวออกจากร่างให้สิ้นเสียงของหลินต้งซากมารก็พุ่งไปข้างหน้าเข้าไปในหม้อกลั่นเผาฟ้าอย่างไม่รีรออึดใจหลินต้งก็เปลี่ยนเป็นลำแสงพุ่งลงไปในหม้อกลั่นเห็นทั้งคู่เข้าไปในหม้อกลั่นเผาฟ้าแล้วมู่หลิงซานก็นั่งลงกลางอากาศดวงตากลมโตเบิกกว้างมองสำรวจรอบด้านอย่างระแวดระวัง ภายในหม้อกลั่นเผาฟ้าหลินต้งมองซากมารที่ยืนอยู่ตรงหน้าไอยี่มัวเข้มข้นและทรงประสิทธิภาพลุกฮือจากร่างอีกฝ่ายทำให้เปลือกตาของเขากระตุกอย่างหยุดไม่อยู่ด้วยความคิดหนึ่งเส้นสายสีดำรุ่งโรจน์ก็เปล่งออกมาตรงหว่างคิ้วก่อนจะเปลี่ยนเป็นหลุมดำที่ดูคล้ายสัญลักษณ์โบราณ พลังกลืนกินแข็งแกร่งกระจายออกมาทำให้พลังงานทั้งหมดที่อยู่รอบด้านถูกดูดเข้าไปเมื่อถูกสัมผัส ตราประทับเทวลิขิตกลืนกินเมื่อซากมารจ้องมองสัญลักษณ์หลุมดำที่ลอยอยู่กลางอากาศอารมณ์ก็ก่อตัวในดวงตาสีดำของเขาประสาทสัมผัสของเขาถูกต้องแล้ว ผู้อาวุโสคลื่นยี่มัวในร่างของท่านแข็งแกร่งมากข้าอ่อนแอเกินไปไม่สามารถใช้เพียงตราประทับเทวลิขิตกลืนกินขจัดได้เมื่อเรียกตราประทับเทวลิขิตกลืนกินออกมาหลินต้งก็อธิบายสถานการณ์ด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำเจ้าทำดีที่สุดก็พอข้าจะพยายามเต็มที่ที่จะต่อต้านความต้องการสังหารเจ้าจอมยุทธซากมารตอบด้วยเสียงแหบพร่าทุกครั้งที่พูดร่างก็จะสั่นเทิมรุนแรงขณะที่ความชั่วร้ายรุนแรงกวาดผ่านดวงตาเขาอย่างต่อเนื่องเห็นชัดว่าเขาพยายามระงับจิตสังหารเพื่อไม่ให้ตัวเองจัดการหลินตง พยักหน้าเบาๆหลินตงก็เอ่ยขึ้น แต่ข้ามีของอย่างอื่นที่สามารถกำจัดไอยี่มัวได้หากไม่มีอะไรผิดคาดข้าก็ลงมือทำสำเร็จอย่างแน่นอนพูดจบเขาก็พลิกฝ่ามือค่ายกลแสงวาวโรดผุดขึ้นจากพื้นดิวพื้นผิวด้านบนเอ้ยด้านในนะพริบตาลมหมุนก็ก่อตัวขึ้นขณะที่เปลี่ยนค่ายกลมีขนาดนับพันศอกร้อยอยู่กลางอากาศและเริ่มและเริ่มปล่อยคลื่นอันเป็นเอกลักษณ์ปล่อยออกมาอย่างช้าๆเรียกค่ายกลเคลื่อนพิภพออกมาลินต้งอ้าปากปล่อยลำแสงสีขาวอบอุ่นตามมาก่อนจะเปลี่ยนเป็นหินสืบทอดคลื่นพลังน่าอัศจรรย์และเป็นเอกลักษณ์ผันผวนบนรัศมีโดยรอบวัตถุเทพทั้งสามชิ้นปรากฏขึ้นอย่างพร้อมเพรียงกันละลอกคลื่นบิดเบือนให้เกิดขึ้นในพื้นที่มิติในหม้อกันเผาฟ้าสามารถสัมผัสได้ถึงคลื่นหยุนที่เริ่มปั่นป่วนอย่างเบาบาง นี่วัตถุเทพเมื่อเงยหน้าขึ้นมองค่ายกลแสงกับหินสืบทอดแววว่างเปล่าในช่อฉายในดวงตาจอมยุทธซากมารเขาไม่รู้จักวัตถุสองชิ้นนี้ทว่าสิ่งนี้ไม่ได้ป้องกันเขาจากการรับรู้ถึงอำนาจของมันได้ ผู้โสทนหน่อยนะ หากท่านต่อต้านข้ากลัวว่าจะควบคุมท่านไม่ได้นะลินต้งเอ่ยด้วยเสียงทุ้มพร้อมกับสีหน้าเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมจอมยุทธผู้นี้มีขุมพลังสื่อเสวียนขั้นกลางหากเขาเกิดคลุ้มคลั่งขึ้นมาแล้วล่ะก็แม้ว่าจะมีวัตถุเทพสามชิ้นอยู่ในมือก็เป็นเรื่องยากที่จะหยุดยั้งอีกฝ่ายไว้ได้พอได้ยินคำพูดของลินต้งเขาก็พยักหน้าก่อนจะนั่งลงกลางอากาศทันใดนั้นเสียงสายฟ้าดังคลื่นก็ดังออกมาจากร่างครู่ต่อมาลินต้งก็สังเกตได้ว่าคลื่นยี่มัวส่วนใหญ่กระจายอยู่ในร่างถูกถอนออกถูกถอนออกอย่างไม่คาดคิดในเวลาเดียวกันรอยประทับปีศาจที่ปกคลุมทั่วร่างก็อ่อนแสงลงชัดว่าเขากำลังใช้พลังงานสายฟ้าในร่างข่มคลื่นยี่มัวสุดพลังพอเห็นหลินต้งก็ถอนหายใจโล่งอกเบาๆความคิดหนึ่งวูบไหวค่ายกลเคลื่อนพิภพบนฟ้าก็เริ่มหมุนแต่ในครั้งนี้กลับหมุนไปทิศทางที่ทวนเข็มนาฬิกาพลังงานอันเป็นเอกลักษณ์เริ่มก่อตัวขึ้นที่ศูนย์กลางค่ายกล นี่คือพลังก่อนสลายของค่ายกลเคลื่อนพิภพย้อนกลับไปหลินต้งใช้พลังงานนี้สังหารจอมยุทธนับร้อยของสำนักหยวนเหมินมีหนำซ้ำยังใช้ฆ่าสามคุณชายน้อยแห่งสำนักหยวนเหมินอีกด้วยความแข็งแกร่งของหลินต้งไปไกลกว่าเมื่อก่อนโขแล้วพลังของค่ายกลเคลื่อนพิภพแสดงความก้าวล้ำมากไปไปกว่าเดิมมากจังหวะที่ค่ายกลเคลื่อนพิภพหมุนตัวหินสืบทอดก็เริ่มสั่นไหวครู่ต่อมาแสงสว่างสีขาวน้ำนมก็เริ่มเลือนลองบนพื้นผิวจนถึงขีดสุดตราประทับเทวลิขิตกลืนกินหมุนขวางภายในหลุมดำมีแสงสีดำของพลังกลืนกินก่อตัวอย่างรวดเร็ว ไปลินต้งมีสีหน้าตึงเครียดเขากระแทกมิติตรงหน้าด้วยนิ้วหนึ่งเสียงคำรามดังออกจากปากวาบหลังจากเสียงคำรามของลินต้งดังขึ้นแสงก็ระเบิดขึ้นฟ้าเสาแสงพลังงานที่มีสีโดดเด่นสามเสากระจายด้วยคลื่นพลังน่าอัศจรรย์ยิงออกมาบีบอัดลงมาด้วยเสียงดังกึกก้องซัดลงบนร่างของจอมยุทธซากมารที่นั่งอยู่กลางอากาศแส่แส่พลังของวัตถุเทพทั้งสามปะทะลงบนล่างกลุ่มควันขาวก็เริ่มพวยพุ่งออกจากรอยประทับปีศาจที่ปกคลุมในทันทีอึดใจต่อมาเสียงร้องเกรียวกราดชวนขนลุกก็ดังขึ้น เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่สิบสี่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห ไม่อาจจะได้กว่าจะชำระได้จะเป็นยังไงนะ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ ไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ
结果，握紧的双拳，逆流而上，且看风起云。